ธัมโมสังโฆแบล็คสมิธเหย
ทำไมไม่รอกันเลย
บอกตรงๆนะครับว่าร้านเนี่ยมาแบบบ่คาดหวัง เพราะมันบ่ใจ้มีหยัง ก็หันว่าเป็นร้านเกาเหลาเลือดหมูตุ๋นยาจีน ซึ่งก็มีกิ๋นอยู่ทั่วๆ ไป แต่ว่าพอลองได้จิมเท่านั้นแหละ เหมาะแต๊บ่เฮ้ย นี่บ่ได้อู้ถึงข้าวต้มเนื้อป๋ากะพงนะ และมีแผวต้มยำหัวป๋าปุ้นว่า ร้านอะหยังนะ ถ้าอยากฮู้ตวยก้องภพมาหางดง กับร้านฮิมถนนฝั่งเดียวกับกาดฝรั่ง เกาเหลาเลือดหมูตุ๋นยาจีน Nai Siia เจ้าเก่าโรงพยาบาลธนบุรีแถวพรานนก ร้านนี้เขามีสูตรลับเฉพาะที่เป็นสูตรเครื่องตุ๋นยาจีน ประสบการณ์การปรุงมามากกว่า 30 ปีแล้วอีหลู เลยบ่ต้องเป็นห่วงเลยครับ เรื่องความกลมกล่อมของน้ำซุป ด้วยความที่มาแบบบ่คาดหวัง เฮาก็เลยสั่งมาเล็กๆ พอเป็นพิธี
พิธีบวงสรวง
อย่างเกาเหลาเลือดหมูตุ๋นยาจีนถ้วยเนี้ย ถ้วยละ 55 อีหนอ ทุกอย่างแม้กระทั่งเครื่องในนุ่มแบบละมุน ยิ่งถ้าตอนเจ๊าได้หีบพร้อมกับน้ำซุป หยุดกิ๋นบ่ได้ จะเป๋นได้สั่งข้าวหุงมากิ๋นตวย ซ้ำถ้าได้สวยตอนเจ๊า พวกเธอจะต้องต๋าเป่งลึงเลย ก็เลยลวดสั่งเกาเหลาเนื้อป๋ากะพงมาถ้วย และป๋ากะพงเขาเยียะบ่คาวตวย เอาน้ำจิ้มเข้าใส่หื้อหน่อย มันจะได้เพิ่มความอร่อย หรือใครที่หุมกิ๋นข้าวต้ม ละ 70 บาท พอเนื้อป๋ากะพงเนี่ย คือมันนักขนาด จะสั่งไปกิ๋นตี้เยียะก๋านตอนเจ๊าก็ได้นะครับ แต่ว่าเฮาจะจดมันขำเนี่ย น้ำซุปร้านนี้มันหลายบ่เฮ้ย หีบจะใดก็เหมาะ แล้วก็บ่กึ๊ดว่าร้านน้อยๆ จะนี้ เขาจะมีหม้อไฟด้วย อันนี้ก็หม้อไฟต้มยำเล้งแซ่บ ธรรมดาเฮาแค่อยากแงนกระดูก จูบไปกำเดียวมันก็ลวกออกมาเลย และตี้ร้านเขามีต้มยำหัวป๋าด้วยนะ อันว่าก็ว่าเต๊อะ มีแผวข้าวราดหมูไส้ตับกระเทียมปุ้น กะต่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสด ลองจดหมดบ่สนไผเป็นไผ เนี่ยเป็นร้านที่ดังมาจากกรุงเทพฯ แล้วก็มาเปิดสาขาที่เจียงใหม่ อยู่เลยสี่แยกไฟแดงก่อนถึงพรีเมียมเอาท์เล็ต เปิดตั้งแต่ 7 โมงยาวถึง 2 ทุ่มเกิ่ง แต่ว่าปิดทุกวันพุธนะครับ ห้ามสลัมมาเด็ดขาด ก็ถ้าไผดูคลิปนี้แล้วใครอยาก ขอปู๋จากดหัวใจ แล้วก็ปุ้งไปเลย เสียงลึง